Pass. Boarding reference. Six character. Yeah. So I'll show you.
อ๋อ นี่ไง
Where is it?
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ พบกับ Pete&Da นะคะค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะ ก็จะพาทุกท่านมาอัปเดตนะคะ ตอนนี้ค่ะ ก็อยู่ที่ airport นะคะ เรากำลังจะ ขึ้นเครื่องนะคะ แต่ว่านะคะเราเช็คอินออนไลน์มาแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะที่นะคะสายการบินหลาย ๆ สายการบินค่ะ เขาใช้เครื่องอัตโนมัตินะคะในการเช็คอินหรือว่าปริ้นตั๋วนะคะ ก็ ที่นิวซีแลนด์ก็มีแล้วนะคะ แต่ทีนี้มาเห็นที่เมืองไทยนะคะ ก็คือเห็นมีเครื่องอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้ค่ะ ก็เลยนะคะวันนี้ค่ะมาอัปเดตนะคะ ให้ทุกท่านได้รับชมนะคะว่า ตอนนี้เทคโนโลยีก็ต้องยอมรับนะคะว่ามีหลาย ๆ อย่างนะคะที่แบบว่าพัฒนาขึ้นเรื่อย ๆ นะคะ บางทีเราก็ต้องตามแล้วก็อัปเดตกันนะคะ ก็วันนี้ค่ะนำเสนอในเรื่องของการปริ้นตั๋วสายการบินนะคะ
ไทยสมายเหรอคะ
มาให้ทุกท่านได้ชมเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ
เดี๋ยวเอาโทรศัพท์เข้าด้านนี้เลยค่ะ <laughs> หงายค่ะ
Enough?
อ๋อ อัพเหรอ
Yeah, that's why.
คิว อาร์ code มันสแกนยากนิดนึงถ้าไม่งั้นก็ต้องใส่เป็นเลข booking เอาอะค่ะ มีเลข booking ไหมคะ
อืม มีค่ะ ได้ไหม darling
เอากระเป๋ามาโอ้ค่ะ
ได้ไหม
I seem to.
นี่สแกนตรงเนี้ย Did you see? Put this one. Continue, yes. มา I have a look for you.
Mm.
เอาเป็น booking ก็ได้ค่ะ เป็นเลข booking ก็ได้ค่ะที่เป็นสมันสแกนติดนะคะ
อ๋อ
But I can get my one.
โอเค จะ put ไทยสมาย first เนี้ยโอ้ปีเตอร์
Okay, I get your one now. This is your one.
อ่า
I get your number.
อ่า you're finished.
So you can, you yeah, finish. You can uh, go back again.
ไทยสมาย
So you just watch it. Six
six J five
six J five I P Y.
six
Six J five
five
I P
P Y.
Y. From boarding house.
อ๋อโอเคได้ค่ะ แต่ว่าเราเลือกที่นั่งได้ใช่ไหม เอ่ออันนี้คือว่างใช่ไหมคะ
Yeah.
โอเค
อ๋อ ต้องเรียก
Mhm.
ให้เป็น
เนี่ย
ค่ะก็ได้ตั๋วปริ้นกันออกมาแล้วนะคะค่ะลักษณะของเครื่องก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะเป็นเครื่องอัตโนมัตินะคะก็จะตั้งอยู่ที่นะคะสายการบินนะคะแต่ละจุดของอ่าสายการบินนะ คะก็
Okay, I get your one now.
อ่าง่ายๆค่ะสะดวกแต่ว่าก็ต้องเรียนรู้นิดนึงแล้วก็บางทีภาษาของอ่า
This is your So you can yeah, finish now. You can now go back on
ของ ภาษาของการขึ้น เครื่องอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะต้องรู้เพราะว่าเขาใช้ในส่วนของภาษาอังกฤษด้วยนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝากไว้เท่านี้นะคะขอขอบคุณทุกๆการรับชม
You just watch it.
ค่ะ
Six J five
อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กด
I P Y.
Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะค่ะคลิปนี้ไปก่อนนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า
J five I P
สวัสดีค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าเด้อบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
Y.
อ๋อโอเคได้ค่ะ แต่ว่าเราเลือกที่นั่งได้ใช่ไหม เอออันนี้คือว่างใช่ไหมคะ
Yeah.
โอเค
อ๋อ ต้องเรียก
Mhm.
ให้เป็นการ
เนี่ย